สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick a Card หัวข้อของวันนี้ก็คือ Oracle บวกคำแนะนำเป็นตอนที่ หก แล้วนั่นเองนะคะ มาดูกันนะว่า Oracle เนี่ยอยากจะแนะนำอะไรกับคุณในช่วงนี้เป็นพิเศษนะคะ วิธีการเลือกเว็บแรกชอบกองเลือกเอ่อชอบตัวเลือกไหนกองไหนที่เตรียมมาให้ก็ได้นะคะเพราะไพ่สับไปเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคนะคะกองที่หนึ่งก็จะเป็นเกมกองที่สองโดนัทและกองที่สามก็จะเป็นแมวนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยที่เป็นเกมนะคะ ใครที่เลือกเกมนะคะกองที่หนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ายังไงนะคะนะคะใครที่เลือกเกมนะอ๋อโอเค Oracle คำแนะนำตอนที่หกนะคะอยากจะ Oracle อยากจะแนะนำอะไรกับคุณก่อนอื่นฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะให้ใบแรกออกมาเป็นคำว่า opportunity and change ใบที่สองเป็น spiritual and goal นะคะเหมือนกับประมาณว่าสองใบนี้ออกมาให้เห็นว่าสำหรับใครหลายๆคนเนี่ย ค่อนข้างที่จะเจอใกล้คุณใกล้จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณเร็วๆนี้แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรจะเตรียมตัวเองให้พร้อมการเตรียมตัวเองให้พร้อมเมื่อไหร่ที่เราไม่รู้ว่าสิ่งไหนด้านไหนจะเกิดก่อนไม่ว่าจะเป็นความรักการงานโอกาสด้านอื่นหรือโอกาสที่จะได้พบเจอเพื่อนสังคมใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะถ้าคุณยังไม่รู้ยังไม่ชัวร์ว่าเอ๊ะมันจะด้านไหนการเตรียมตัวของคุณก็คือทางเดียวค่ะ จัดการตัวเองให้พร้อมเคลียร์ทุกอย่างให้พร้อมเตรียมตัวเองให้พร้อมอย่างเช่นสมมติถ้ามีการเดินทางเนี่ยถ้าตัวคุณร่างกายของคุณไม่พร้อมเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าทำให้คุณลำบากและรู้สึกไม่อยากไปรู้สึก enjoy เอ่อ adventure enjoy สถานการณ์นั้นโอกาสนั้นได้ไม่เต็มที่คุณจะไม่มีความสุขได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะคะเหมือนกับคุณจะไม่ได้ดึงความสามารถของคุณออกมาอย่างเต็มที่หรือ enjoy moment นั้นสถานการณ์นั้นได้อย่างเต็มที่นะคะอย่างเช่นถ้าจะได้เจอคนรักเนี่ยคุณก็อาจจะยังไม่เป็นตัวของตัวเองเท่าที่คุณควรจะเป็นนะคะแต่ยังไงก็ตามเมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองที่เราเริ่มทำตัวเองหันมาโฟกัสที่ตัวเองรักตัวเองมากขึ้นให้เวลากับตัวเองมากขึ้นซึ่งเห็นว่ากองเนี้ย คุณอาจจะต้องดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองเป็นพิเศษแบบเอ่อ basic เลยคือกินอาหารมีประโยชน์นอนพักผ่อนให้เพียงพอบำรุงร่างกายหันมาแต่งตัวแต่งหน้าทำผมนะคะเปลี่ยนสไตล์เอ่อลุคของคุณก็ได้นะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือหลายๆคนในที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยเหมือนกับว่าคุณอยากจะเอ่อ เรียกว่า เอ่ออยากจะปฏิบัติธรรมหรือว่าอยากจะมาไม่ใช่ปฏิบัติธรรมหรอกอยากจะมาโฟกัสเรื่องของ เรื่องเซนส์เรื่องลางสังหรณ์เรื่องจิตวิญญาณอะไรอย่างนี้มากขึ้นนะคะในช่วงนี้แล้วคุณก็มาเลือกกองนี้มันเหมือนถ้าคุณต้องการจะมาศึกษาด้านนี้หรือคุณอินกับการอ่านไพ่ทารอตหรือดู Pick a Card มากๆแล้วคุณอยากจะแบบเอ้ยฉันอยากมีเซนส์อย่างนี้ฉันอยากจะแบบมาโฟกัสด้านนี้หรือศึกษาด้านนี้เพิ่มเติมเนี่ยคุณสามารถศึกษาได้ด้วยตัวเองนะแต่ว่าการที่ จะมาตรงนี้ร่างกายคุณก็ต้องพร้อมเพราะว่ามันจะต้องมีการนั่งสมาธิมันจะต้องมีการปล่อยวางความคิดคุณต้องเริ่มแบบเริ่มเตรียมตัวตรงนี้ค่ะ basic ไปก่อนนะแล้วเดี๋ยว เมื่อถึงเวลานะคะเหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาของคุณเนี่ยจะนำทางของจะนำทางคุณให้ไปเจอกับ บทเรียนหรือเหตุการณ์ต่างๆที่จะช่วยคุณจะมา support คุณในด้านนี้โดยตรงนะ แต่ว่าฝึกด้วยตัวเองได้ basic เหมือนเราอาจจะแบบ เอ่ออยู่บ้านปฏิบัติธรรมเองอะไรเงี้ย basic อันแรกก็คือเหมือนไม่ไม่แน่ก็อาจจะเอ่องดกินเนื้อสัตว์หรือเริ่มแบบเปลี่ยนมากินแบบจากที่เรากินทั่วไปอะไรเงี้ยก็กินอาหารที่เป็นธรรมชาติหรือให้พลังงานเกี่ยวกับธรรมชาติมากขึ้นก็คือจะ basic เลยผักผลไม้ค่ะ ไม่มีอะไรนะ บางคนที่อาจจะแบบเอ้ยอย่าเพิ่งไปบางคนเนี่ยอาจจะแค่แบบเปลี่ยนปรับเปลี่ยน mindset ปรับเปลี่ยนความคิดไปก่อนว่า จากที่ว่าเราทำไม่ได้เราอะไรไม่ได้ให้ให้เปลี่ยน mindset ว่าเราทำได้มันง่ายแล้วเราอยากจะทำตรงนี้นะคะ ค่อยๆฝึกค่อยๆทำค่อยๆเข้าหันเอ่อหันเข้าหาตรงนี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะคะ ประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากจะมาโฟกัสด้านนี้โดยตรงนะ โอเคนะคะไพ่ก็สับไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มกันนะคะว่า เอ่อคุณได้ไพ่เลขสิบห้านะ เหมือนกับไพ่ใบนี้บอกว่า เอ่อการที่คุณอยากจะช่วยเหลือคนอื่นบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่ารู้สึกอยากจะช่วยคนอื่นหรือให้เวลากับคนอื่นมากไปเนี่ย เอ่อ Oracle ก็มาบอกว่าการที่คุณให้คนอื่นหรือทำเพื่อคนอื่น ไม่ว่าจะให้ความช่วยเหลือในเรื่องของเวลาคำปรึกษาหรือว่าการกระทำนะคะ เรื่องเงินหรืออะไรก็ตาม ถ้าตัวคุณเองยังมีปัญหา ถ้าตัวคุณเองยังเคลียร์เรื่องปัญหาของตัวคุณเองไม่ได้ เหมือนกับคุณยังมีปัญหาในบางเรื่องบางจุดบางด้าน แล้วคุณพยายามที่จะไปช่วยคนอื่นให้ข้อคิดเขาเนี่ย มันยังไม่ถึงเวลานะ คุณยังคุณจะทำได้ไม่เต็มที่เพราะตัวคุณเองอ่ะจะได้รับพลังงานที่ไม่ดีหรือว่าอาจจะเครียดกลับมาหนักกว่าเดิมด้วยอาจจะไปคิดเรื่องคนอื่นมาก อะไรเงี้ยมากเกินไปอย่างที่เห็นนะพอไพ่นี้ออกมาทำให้รู้เลยว่าคุณอยากจะแบบเหมือนคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีอยากจะช่วยคนอื่นอยากจะเข้ามาทางจิตวิญญาณอยากจะแบบ อยากจะมีความรู้ในด้านนี้ศึกษาด้านนี้เพื่อที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นหรือแบบให้คำแนะนำที่ดีกับคนอื่นได้แต่ว่าไพ่บอกว่าถ้าคุณยังไม่พร้อมเนี่ยคุณก็ยังทำไม่ได้นะมันเหมือนกับว่าคุณจะทำได้แบบ เหมือนคุณจะเดินเหมือนคุณจะทำผิดๆถูกๆอะค่ะเพราะฉะนั้นอะไม่ต้องไปเร่งไม่ต้องไปรีบเดี๋ยวถึงเวลาจะได้ทำเองแล้วก็ไพ่ใบนี้มาบ่งบอกให้เห็นว่าการที่คุณจะช่วยคนอื่นอะเคลียร์เรื่องตัวเองให้เสร็จก่อนทำหน้าที่ตัวเองก่อนอย่างเช่นการงานเราพร้อมหรือยังเรามีความสุขกับการงานเราหรือยังถ้ายังอย่าเพิ่งไป ยุ่งเรื่องคนอื่นอย่าเพิ่งไปใส่ใจเรื่องคนอื่นมากใส่ใจตัวเองให้มากๆเลยนะในช่วงนี้เพราะว่าบางทีอะค่ะการเตือนอย่างเงี้ยมันเหมือนกับการที่คุณไปยุ่งเรื่องคนอื่นมากหรือให้ความสำคัญกับอย่างอื่นมากแล้วลืมหน้าที่ของเราหรือให้ลืมให้เวลากับตัวเองเนี่ยมันอาจจะเกิด เหตุการณ์ปัญหาอะไรตามมาทีหลังได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็ไม่อยากจะให้คุณเข้าไป เจอเรื่องราวแบบนั้นเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบที่สี่กันว่าไพ่ใบที่สี่คืออะไรนะคะ ไพ่ใบที่สี่ก็คือ Pause in your journey ตอนนี้ให้หยุดก่อนทำถ้าคุณกำลังมีไอเดียมีอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งทำยังยังให้หยุดก่อนนะบางคนอาจจะมีโปรเจกต์มีไอเดียอยากจะลงทุนหรือว่าอะไรก็ตามในความคิดให้หยุดไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนเหมือนกับยังไม่พร้อมยังไม่ถึงเวลาโอกาสยังมาไม่ถึงคุณเหมือนดวงคุณอาจจะยังไม่เปิดในเรื่องนี้ถ้าทำในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาตามมาหนักเลยก็ได้นะคะไม่ว่าเป็นการลงทุนหรือทำอะไรก็ตามหรือมีไอเดียอยากจะสร้างอะไรขึ้นมาให้เบรกไว้ก่อนเพราะว่าโอกาสยังมาไม่ถึงเดี๋ยวเมื่อไหร่โอกาสมาถึงคุณจะได้ทำแน่นอนคุณจะได้ลุยแน่นอนนะคะแล้วก็เต็มที่แล้วก็ดีกว่านี้ด้วยนะคะดีกว่าที่คุณคิดไว้เยอะเลย Your loved one wait เอ่อเอ่อ Your loved one want you to live นะคะ The life you are designed for ก็คือคุณสามารถเลือกทางเดินของคุณเองได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนมาเป็นกำลังใจให้กับคุณนะ บางทีคุณอาจจะสูญเสียใครไปหรือเปล่าแบบ เอ่อ คนแก่ คน เอ่อ ไม่ใช่คนแก่ <laughs> เหมือนกับเขาเรียกอะไรนะ ญาติที่มีอายุเยอะกว่าเนี้ย อาจจะเป็นลุงป้าน้าอา ยายตาอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ตายายปู่ย่าอะไรก็ว่าไปเนาะ เป็นคนในครอบครัวหรือเป็นคนที่คุณมี connection ที่ใกล้มากๆนะ เหมือนคุณให้เกียรติเขาให้ความสำคัญกับเขานะคะ ถึงเขาจะไปแล้วเขาก็อยากจะบางคนเนี่ยสำหรับบางคนนะที่เขาอยากจะกลับมาบอกกับคุณว่า เขาอยากจะให้คุณเลือกทางเดินให้กับตัวคุณเอง ไม่ต้องไปฟังคนอื่นมาก เลือกตัวคุณเอง เลือกสิ่งที่คุณต้องการ ทำตามใจ ทำตามความคิดของคุณนะคะ ให้เลือกทางเดินได้ ถึงเวลาเดี๋ยวมันจะมีโอกาสมา support ให้คุณไปถึงจุดหมายเอง ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลอะไรมากมายนะคะ แล้วก็เลขเจ็ดสำหรับคุณเด่น คุณอาจจะเห็นเลข ห้าหกเจ็ด บ่อยๆ หรือเปล่า ช่วงนี้สำหรับใครเป็นพิเศษนะ ก็คือโดยเฉพาะเลขเจ็ดก็คือ spiritual เทวดานางฟ้าญาติเราที่เสียไปแล้วที่อะไรเงี้ยก็ได้นะคะ เขามาคอยเป็นกำลังใจเขาอยู่เคียงข้างเราคอยแบบอยากจะนำทางเราอยากจะให้กำลังใจเราถึงเราอาจจะสัมผัสไม่ได้หรือไม่สามารถมองเห็นเขาได้แล้วเนาะก็เหมือนอยากจะรู้ว่าอยากจะบอกให้รู้ว่าเขาคอยให้กำลังใจเรานะเขาจะคอยนำทางเราเหมือนเทียนนะคะถึงว่าทุกอย่างมันจะดับแต่มันจะมีเทียนเห็นไหมมีแสงสว่างอยู่หลอดหนึ่งเทียนหนึ่งยังไงก็ตามเขาจะนำทางเราเขาจะพาเราไปสู่เป้าหมายเองแต่ว่าขอให้เราเลือกเดินตามความรู้สึกของเราทางที่เราอยากจะเดินไม่ใช่ทางที่คนอื่นเขากำหนดมานะอันนี้ก็จะเป็นไพ่ทาโรต์ที่สับมาเพื่อมาดูว่าช่วงนี้คุณควรโฟกัสอะไรเพราะว่าเป็นช่วงโควิดก็อยากจะพิเศษให้นะคะ ได้ซอสพริกกับ <laughs> มาเป็นคู่เลยนะบางคนที่อาจจะกินเอ่ออาหารช่วงนี้คุณอาจจะแบบสั่งอาหารในรูปแบบที่กิน junk food มากเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเท่าที่เห็นสองใบนี้คือให้หันมากินพยายามทุกมื้อที่กินอะไรก็ตามใส่ผักเพิ่มไปนะคะถ้ากินผักแล้วเรารู้สึกไม่อร่อยก็ลองให้ลดน้ำจิ้มด้วยนะบางคนอาจจะกินอาหารมีประโยชน์ก็จริงแต่คุณแบบว่ากินสลัดเงี้ยคุณใส่น้ำจิ้มเยอะเกินไปหรือเปล่าเบาๆหน่อยนะคะให้ระวังเรื่องน้ำจิ้มเรื่องพวกเอ่อซอสพวกอะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็อย่าอย่ากินซอสอย่าใช้ซอสหลากหลายอะคือแบบบางทีเราจะกินอะไรก็คือใช้อย่างเดียวก็ได้ถ้าเราพูดถึงฝรั่งอะเขาจะใช้ซอสนี้เป็นพิเศษนะคือไม่ว่าจะกินอะไรก็ตามเขาจะแบบใช้ซอสนี้อันเดียวก็คือจบไปเลยก็คือแบบให้มันมีรสชาติแต่ไม่ต้องแบบไป enjoy อะไรขนาดนั้นนะระวังเรื่องน้ำจงน้ำจิ้มนะคะซอสต่างๆไว้ให้ดีนะช่วงนี้เบาๆหน่อยจะดีมากนะคะอย่ากินเผ็ดมากเกินไปก็ไม่ดีนะมีพริกด้วยอาจจะทำให้คุณแบบแสบท้องได้บางทีเรากินมานานจนเราชินแล้วเราไม่รู้หรอกว่า <laughs> กระเพาะเราจะจะบอบบางเมื่อไหร่นะก็อีกอย่างหนึ่งก็เสริมผักนะคะจะกินเบอร์เกอร์ก็ลองไปกินแซนด์วิชดูไหมเหมือน Subway อะไรพวกนี้นะคะแพงกว่าหน่อยแต่ว่ามันจะมีประโยชน์กว่าอย่างน้อยก็คืออ่ะมันก็จะดีกว่าหน่อยอะแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ทำเองได้ก็ดีนะคะแต่อันนี้ก็คือเป็น Vietnamese ถ้าเราพูดถึงร้านอาหารเวียดนามเนี่ยมันก็จะเป็นในรูปแบบว่า เอ่อ พวกอาหารผักโดยตรงนะ เขาแทบจะไม่มีแป้งเลยอะอาหารเวียดนามอะหรือใครบางคนที่กำลังคิดว่าอยากจะหันมากินผักเยอะหากำลังหาเมนูลองไป search ดูอะพวกอาหารเวียดนามที่เราทำเองได้หรือเปล่า หรือลองให้แบบซื้อแซนด์วิชกลับมาทำกินเองก็ได้นะคะ เน้นผักเยอะๆอะไรเงี้ยจะตอบโจทย์กับคุณแล้วก็อย่าลืมนะเรื่องซอสนะคะ เพราะว่าพูดถึง Subway อะเขาจะให้ซอสแค่อย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดเพราะแอนเคยสั่งแล้วเหมือนกับส่วนมากจะเน้นเป็นซอสมะเขือเทศค่ะเพราะกินเผ็ดไม่ได้ <laughs> ก็จะเหมือนเด็กนะคะจะเอาแบบซอสมะเขือเทศอย่างเดียวซอสบาร์บีคงบาร์บีคิวก็ไม่เอาเพราะว่าซอสต่างๆก็จะมีส่วนผสมของมายองเนสนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะเราเลือกอย่างเดียวก็คือเลือกให้มันน้อยที่สุดเลือกให้มันแบบส่วนผสมมันน้อยที่สุดเอ่อไม่ต้องมากหลากหลายอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ก็จะช่วยได้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะสำหรับกองที่หนึ่งเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็อยากจะดูส่วนตัวเพราะเป็นการอ่าน general หรืออาจจะยังไม่ชัดเจน มาดูได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าและชัดเจนกว่าแน่นอนค่ะ แล้วก็ถามได้ทุกเรื่องไม่ซีเรียสนะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะโดนัทนะคะ คุณอาจจะคิดมากอยู่หรือเปล่าถึงมาเลือกกองนี้นะคะ อาจจะเครียดคิดมากหรือยังหาทางออกไม่ได้หรือสับสนกังวลอะไรก็ตามนะ เดี๋ยวมาดูมาดูกันนะคะ ว่าไพ่เนี่ยจะบอกอะไรกับคุณนะคะ Oracle จะแนะนำอะไรกับคุณนะโอเคนะคะก่อนอื่นนะคะ มันเป็นเอ่อเอ่อฝากกดไลค์ subscribe เอ่อฝากกดไลค์ subscribe แชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะทำไมจะพูดแล้วพูดไม่ออกเหมือนคุณอาจจะแบบไอ้นี่หรือเปล่าคิดหลายอย่างมากเกินไปหรือเปล่าทำให้แบบว่า เหมือนเราโฟกัสทีละอย่างไม่ได้อะคุณต้องโฟกัสทีละอย่างนะ คือคุณอาจจะแบบมีความคิดหลาย ๆ อย่างมากไป อาจจะกังวลเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นให้ให้เคลียร์ทีละอย่างให้คิดทีละอย่างนะคะ ค่อย ๆทำทีละอย่างแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะ เพราะว่าแบบรัวเลยค่ะเมื่อกี้รัวจริง ๆ โอเคนะคะ ก็ไพ่ใบแรกคือ Sign and Reminder นะคะ Strength and Guidance โอเค เหมือนกับว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เห็นเลขบ่อยมากช่วงนี้ แล้วคุณก็ยังไม่ get ว่าคุณควรจะทำอะไรนะคะ จริง ๆ แล้วสัญญาณก็คือเลขต่าง ๆ ที่คุณเห็นหรือคำต่าง ๆ ที่คุณเห็นก็คือ สิ่งที่ Oracle เนี่ยก็เหมือนกับเป็นเทพเทวดาประจำตัวคุณหรือ บรรพบุรุษคุณที่ล่วงลับไปแล้ว ท่านอยากจะมาบอกนะว่ามันเป็นอะไรที่พยายามจะมาเตือนคุณมาทำให้เหมือนกับคล้ายๆเป็นทุกวันเราตื่นนอนเราต้องตั้งนาฬิกาปลุกไว้ทุกวันเพื่อที่จะไม่ให้เราลืมตื่นเพื่อที่จะไม่ให้เราตื่นสายนั่นเองเนาะก็เนี่ยแหละเหมือนกันเลยการที่คุณเห็นเลขก็คืออยากจะให้คุณโฟกัสทีละเรื่องแล้วทำเรื่องนั้นให้สำเร็จก่อนทีละจุดทีละอย่างอย่าเพิ่งไปกังวลเรื่องอื่นไม่ไม่ว่าความเป็นจริง หรือผลลัพธ์มันอาจจะในความเป็นจริงคุณอาจจะไม่มีเวลามากพอแล้วที่จะต้องเคลียร์ตรงนี้หรือเคลียร์อะไรก็ตามนะเหมือนกับบางคนอาจจะแบบ เออไปโฟกัสในอนาคตมากเกินไปแล้วลืมโฟกัสที่ปัจจุบัน แต่ไม่ว่าไงก็ตามนะคะ Oracle อยากจะบอกคุณว่าให้คุณโฟกัสทีละอย่างการที่เห็นเลขเห็นอะไรก็ตามให้มันเป็นการที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพยายามจะมาเตือนกับคุณว่าทีละอย่างเอาทีละอย่างแล้วเดี๋ยวมันจะออกมาสวยงามแน่นอนคุณไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปเครียดมากเลย เมื่อไหร่ที่คุณทำทีละอย่างคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเหมือนกับว่าดวงของคุณเนี่ย โดย โดยส่วนรวมนะ ดวงของคุณสำหรับใครที่เลือกกองสองเหมือนคุณ ดวงคุณจะเด่นจะดีต่อเมื่อคุณโฟกัสทีละอย่างไม่ใช่สองอย่าง บางทีคุณยังไม่มีความสุขกับการทำงานงานนี้อยู่ แล้วคุณพยายามจะไปหางานเสริมเนี้ยมันไม่ได้นะ คุณต้องเอาทีละอย่างก่อน ถ้างานนี้ไม่มีความสุขบางทีเราต้องตัดสินใจแล้วก็เปลี่ยนไปเลยก็ได้นะ ลองเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นดู ต้องมี strength ก็คือต้องคุณต้องแข็งแกร่ง คุณต้องกล้า คุณอย่ากลัว อย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวกับเรื่องต่างๆ อย่าไปคิดลบ อย่าไปคิดผลลัพธ์ว่าให้มันลบมากจนเกินไป ต้องคิดว่าเมื่อไหร่ที่มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งดีๆก็ต้องเข้ามาสิ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามปรับ mindset นิดหนึ่งนะ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มทำเนี่ย คุณแบบว่า เริ่มทำ เริ่มลงมือทำจริงจังเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำทางคุณเองนะคะ เทวดาจักรวาลเนี่ยจะนำทางคุณให้ไปเจอกับความสำเร็จแน่นอน แต่ว่ายังไงก็ตาม ช่วงนี้ถ้าเห็นเลขบ่อยนะ สารเดียวเลย โฟกัสทีละอย่าง เอาเรื่องที่คุณต้องการก่อน เอาเรื่องที่จำเป็นก่อน อะไรที่ยังไม่จำเป็นเบรกไว้ก่อน พับโปรเจกต์นั้นไปก่อนนะคะ เอาสิ่งที่จำเป็นก่อนที่สุดเลยในตอนนี้จะตอบโจทย์กับคุณมากที่สุดนะ ไพ่ใบที่สามนะคะ เลขสิบ Become a loving mirror นะคะ อืม ต้องมองในแง่ดี คล้ายๆว่าต้องมองในแง่ดี ต้องมองให้มันแบบสวยงามเข้าไว้ มองผลลัพธ์ทุกอย่างให้แบบว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตาม คุณต้องคิดถึงว่ามันต้องออกมาดี มันต้องสวยงาม มันต้องคล้ายๆเหมือนมองคุณ คล้ายๆเหมือนกับว่าเรามองตัวเองในกระจกอะ เราอย่ามาตำหนิตัวเอง เราต้องแบบ เฮ้ย ทำไมฉันสวยอย่างงี้ ทำไมฉันดูดีอย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่มองกระจกแล้วเห็นว่า เฮ้ย ฉันมีสิว มีฝ้า แบบ เฮ้ย ทำไมฉันสิว มีสิว มีฝ้า ทำไงดี ไปเครียดกับมันไม่ได้ คุณต้องแบบ เฮ้ย ต้องยอมรับในสถานการณ์นั้น แล้วพยายามมองมันให้ดีเข้าไว้ ถึงทำได้ยาก แต่ก็ต้องพยายามนะคะ เหมือนกองที่สองอะ ห้าม say no เด็ดขาด จะแบบว่าไม่ทำไม่ได้อะไรเงี้ย ไม่ได้เลย ถึงเวลาที่คุณต้องทำแล้ว คุณอาจจะเห็นเลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่บ่อยนะ ได้คำว่า free yourself นะคะ ถึงเวลาที่คุณต้องปลดปล่อยความคิดเดิมๆ แนวทางเดิมๆ หรือว่าบางทีเราโตมาเราถูกสอนในรูปแบบเดิมๆ อะไรเงี้ย รูปแบบเดียวกันหมด บางครั้งบางคราวเราต้องออกนอก ออกนอกกรอบตรงนั้น ออกนอกความคิดตรงนั้นนะคะ เหมือนคล้ายๆว่าเราจะไม่เป็นหัวโบราณ เราจะเป็นหัวสมัยใหม่ อะไรก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบไม่ใช่พูดผิดสิ เมื่อกี้พูดผิดเลย ไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้ แต่ว่าเราต้องแบบ ทำตามความคิดของเรา ความรู้สึกของเราในรูปแบบใหม่ที่ไม่เหมือน ไม่เหมือน เอ่อ ความคิดเดิมๆอะค่ะ ประมาณนี้นะ คงไม่งงเนาะ เหมือนกับ ให้อิสระกับตัวเองบ้าง ให้ความสร้างความคิดใหม่ ดึงความคิดใหม่ ดึง mindset ใหม่เข้ามาในตัวเราในความรู้สึกของเรา ความคิดของเราใหม่นะคะ พยายามรู้สึกดีกับตัวเองเข้าไว้ รักตัวเองเข้าไว้ แล้วก็ พยายามมองเราในรูปแบบให้มันดีเข้าไว้ ไม่จำเป็นเหมือนบางคนเนี่ยอาจจะต้องคิดแบบว่าฉันต้องไปศัลยกรรมก่อนไหมถึงจะดูดีถึงจะสวยแล้วจะมีโอกาสเหมือนคนอื่นเขาอะไรเงี้ย บางทีเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นมากเกินไปหรือเปล่านะคะ เอาตัวเองอะอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนคนอื่นที่เขาได้ดีแล้วที่เขาไปถึงความสำเร็จแล้ว เรา เราควรจะเอาตัวเราอะ ถ้าจะเปรียบเทียบเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาไม่มีอะไรเลย เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองนะ ลองดูนะคะ พยายามให้อย่ากดดันตัวเอง อย่าเครียดกับตัวเองนะ ให้อิสระกับตัวเองพักผ่อนบ้าง ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรีบทำทีละอย่าง แล้ว ไม่ว่าอะไรก็ตามคุณมาเรื่องอะไรความรักการงานสุขภาพชีวิตอะไรของคุณก็ตามอ่ะให้โฟกัสทีละอย่าง แล้วเดี๋ยวมันจะมี outcome นะ ผลลัพธ์ที่ดีออกมาให้กับคุณเอง You are never alone นะคะ believe คุณไม่ได้ตัวคนเดียวนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณตลอดเวลาท่าน พวกท่านพยายามจะส่งสาร ส่งสัญญาณ ส่งเลข ส่งทุกอย่างมาให้กับคุณ บางทีคุณรู้สึกว่าคุณรู้คุณ แต่คุณยังไม่มีความเชื่อนะ เพราะมีคำว่า believe กับเครื่องหมายตกใจด้วยนะ คือคุณต้องเชื่อและลองเหมือนเชื่อมั่นในโชคชะตา ลองเชื่อในดวงในโชคชะตาในพลังงานที่ดีดูนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยน mindset เปลี่ยนเปลี่ยนความคิดไปในแง่ดีแล้วเลิกกังวลเนี่ย คุณจะเจอการเปลี่ยนแปลงทันทีเลย เพราะว่าความกังวลความกลัวสิ่งที่คุณมองไม่เห็นน่ะ มันดึงทุกอย่างไว้อยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองสองนะ ระวังไว้เลยนะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไพ่มาดูนะ เหมือนทำให้พิเศษเพิ่มเพราะเป็นช่วงโควิดมาดูนะว่าคุณควรจะโฟกัสอะไรในการกินด้วยนะคะ คุณได้เอ่อราเมงเนาะ ราเมงนะคะ ครบเซตเหมือนกับช่วงนี้สั่งอาหารมากิน หรือว่ากินของจุกจิกเยอะเกินไปหรือเปล่า มีอันนี้ก็จะเป็น jelly butter sandwich นะคะ จะเป็นขนมกึ่งขนมกึ่งแป้งนะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นขนมห่อชัดเจนเลยนะ คุณอาจจะกินแบบอยู่บ้านแล้วแบบหรือว่าทำงานคล้ายๆเหมือนคนทำงานในออฟฟิศแล้วก็มือปากอยู่ไม่สุขอะไรเงี้ย มือก็อยู่ไม่สุขใช่ไหม กินจุกจิกนะคะ ช่วงนี้กินจุกจิกบ่อยหรือเปล่านะ ถ้าใครที่กินขนมมากก็อยากจะให้เปลี่ยนนะ สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนขนมจากไม่ healthy ให้เป็นพวกขนมที่ healthy ขึ้นมาจะช่วยได้นะคะ แต่สำหรับใครบางคนที่กินขนมเยอะแล้วเนี่ย ไพ่บอกว่าให้ฝึกกินอาหารเป็นมื้อซะ อย่าไปกินจุกจิกนะคะ หนึ่งเปลืองทั้งเงิน สองทำให้คุณเครียดไปอีกเปล่า ถ้าคุณยิ่งเครียดเรื่องการเงินแล้วคุณมากินจุกจิกมากินความหวานอะไรเงี้ย มันจะทำให้หนักเข้าไปแทนที่คุณจะแก้ปัญหาคุณทับถมปัญหาโดยที่คุณไม่รู้เรื่องนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเครียดเราก็มักจะอยากกินของหวานนั่นเองนะ ก็ลองดูนะคะ ลองฝึกปรับกินอาหารให้มีประโยชน์หน่อยนะ กินอาหารให้มีประโยชน์แล้วก็เอ่อกินให้เป็นมื้อเป็นหลักนะคะ อย่าจุกจิก อย่านอกเวลาอะไรเงี้ย เหมือนกับคนทำงาน ต้องทำเป็นเวลานะคะ อะไรเงี้ย เราจะไม่ เราจะไม่ overwork นะ จะไม่ทำงานเกินเวลานั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นในไพ่ใบนี้เหมือนกับช่วงนี้อาจจะแบบว่าคุณกินเหมือนกับจะชอบแบบไปซื้อเป็นเซตอะไรเงี้ย เวลาซื้อของอะไม่ต้องไปคิดเรื่องเงินจุกจิกอะไรว่า อุ๊ย ได้น้ำด้วยเหมือนซื้อน้ำสองแถมหนึ่งอะไรเงี้ย อย่าไปคิดมาก เอาที่เราพอดีพอกินพอนะคะ เอาให้มันพอเราคนเดียวไม่ต้องไปเผื่อมื้ออื่น ไม่ต้องไปเผื่ออะไรมาก กินให้มันหายอยากนะคะ แค่นี้พอนะ เอ่อ Oracle อยากจะแนะนำหนักๆเลยนะเนี่ย <laughs> นะคะ ประมาณนี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะ เป็นการอ่าน general โดยรวมนะ แนะนำให้มาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ถามได้ทุกเรื่องการงานสุขภาพชีวิตอนาคตอะไรก็ได้หมดเลยไม่ซีเรียสนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกองที่สามกันเลย ใครที่เลือกกล่องที่สามนะคะ เจ้าแมวตัวสีเขียวนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า Oracle อยากจะแนะนำอะไรกับคุณเป็นตอนที่หกแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ Manifestation นะคะ ไพ่กฎแรงดึงดูดออกมาตั้งแต่แรกคุณกำลังดิว คุณพยายามจะดึงดูดอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตคุณ หรือว่าโดยเฉพาะเรื่องความรักหรือเปล่า คู่รักคู่ครองนะคะ กองที่สาม Oracle แนะนำว่าไพ่ใบที่สองคือ Cut the Cord นะคะ คล้ายๆว่าถ้าคุณอยากจะใช้กฎแรงดึงดูด ไม่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้มาเรื่องความรัก อาจจะมาเรื่องการงาน หรือโอกาส อยากจะมีโอกาสที่ดี อยากจะมีชีวิตที่ดีแค่นี้ คุณพยายามจะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอแล้วขออีก ขอตั้งแต่วันเกิดยันตอนนี้ ขอทุกปีทุกวัน ไปวัดไหนก็ขอทุกวัดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ พยายาม เอ่อ คือเหมือนกับเขาได้ยินนะคะ พรของคุณนะ พวกท่านได้ยินพรของคุณ แต่ว่าคุณต้องเข้าใจกฎแรงนิดนึง เอ่อ กฎแรงดึงดูดนิดหนึ่ง ว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะขอแล้วมันจะได้เลย มันไม่ใช่แบบ เอ่อ เรานึกถึงแบบเซเลอร์มูนอะไรพวกเนี้ย แปลงร่างปุ๊บ โอเค ได้เลย อะไรเงี้ย ได้ชุดเลย ได้อะไรเลย ไม่ใช่ค่ะ มันเหมือนกับว่า มัน มันเหมือนกับคุณต้องให้เวลาของเรื่องตรงนี้ด้วย เมื่อไหร่ที่คุณขอ คุณต้องปล่อยวาง เพราะ cut the cord เนี่ยคือคุณอย่าไปคาดหวัง อย่าไปถามถึงเรื่องนั้นอีก ให้คุณปล่อยวาง คล้ายๆแบบว่าเราขอแล้วเรามั่นใจเชื่อใจในโชคชะตาว่าโชคชะตาอนาคตวันข้างหน้าจะต้องดึงดูดเรื่องราวที่เราต้องการมาให้กับเราแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานโอกาสชีวิตแล้วต้องดีขึ้นนะคะ แล้วก็ปล่อยไป แล้วให้เรามาอยู่กับปัจจุบันทำหน้าที่ของเราให้ดี บางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจกฎแรงดึงดูดไม่ชัดเจน หรือว่าเข้าใจผิดๆถูกๆ หรือว่ามันแบบสลับกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณอาจจะเหมือนกับบางคนเนี่ยอาจจะตัดขาดไปเลย มันไม่ได้ค่ะ คือแบบ โอ๊ย ฉันไม่เอาละ เหนื่อยนานเหลือเกิน ขอทีไรก็ยังไม่เคยได้ ขอมาเป็นปีก็ไม่ได้สักที คุณจะไปมีความรู้สึกหรืออคติความคิดอย่างนั้น อคติกับตรงเนี้ยไม่ได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นการ cut the cord ก็คือการที่คุณขอคุณก็ต้องเอาไปวางไว้ตรงนั้น ปล่อยตรงนั้น แล้วก็เชื่อว่าเดี๋ยวถึงเวลามันจะเข้ามาในชีวิตคุณเอง สิ่งที่คุณขอมันจะเกิดขึ้นกับคุณเอง คุณจะได้พบเจอกับสิ่งนั้นแน่นอนค่ะ แล้วก็ให้คุณไปโฟกัสที่เรื่องอื่นนะคะ เหมือนกับให้วางใจไว้ใจเชื่อใจ แต่ไม่ได้ให้ไปแบบรู้สึกแย่ ไม่ต้องไปใส่พลังงานลบๆ หรือความรู้สึกลบๆนะ เพราะความรู้สึกเราเนี่ยสำคัญสุดในเรื่องของกฎแรงดึงดูดก็คือ อย่าไปใส่ความรู้สึกลบๆ แล้วก็ตามมาก็คือความคิด อย่าไปคิดอะไรมาก อย่าไปคาดอะไรมาก คาดหวังอะไรมากจากเรื่อง เรื่องที่คุณ เอ่อ เพิ่งจะทำในกฎแรงดึงดูดนะคะ ประมาณนี้นะ ใครกำลังดิวอยู่กับกฎแรงดึงดูดเนี่ยก็ต้องทำให้มันถูกวิธีแล้วมันถึงจะเกิดขึ้นค่ะ ไม่ใช่ว่ากฎแรงดึงดูดไม่มีจริง มันมีจริงนะ แต่คุณยังทำไม่ถูกวิธีแล้วบวกด้วยของ เอ่อ perfect timing divine timing เวลาที่มันจะต้องเกิดขึ้นด้วย มัน มันมีหลายองค์ประกอบอะค่ะ ประมาณนี้นะ ไพ่ใบที่สามที่สี่นะคะ เดี๋ยวเปิดทีเดียวเลยนะ คุณได้ไพ่เลขสิบแปด แล้วก็เลขสามนะคะ ก็จะเป็น Let's change Play it เอ่อ creativity role in your life นะคะ เหมือนกับประมาณว่าให้การเปลี่ยนแปลงมันทำหน้าที่ของมันเองก็เหมือนกับกฎแรงดึงดูดเลย ให้กฎแรงดึงดูดทำหน้าที่ของเขาเอง เราไม่ต้องไปยุ่ง เรามีหน้าที่ขอแล้วก็เชื่อมั่นแค่นั้นค่ะ คล้ายๆว่าเราเราขอแล้วศรัทธา ถ้าแอนนึกถึงแอนนึกถึงไอ้เนี่ย อะไรนะ อุลตร้าแมนกับก็อดซิลล่า คือเราเราอาจจะให้พลัง เราอาจจะขอพร เราอาจจะแบบ pray อะ prayer ให้กับเอ่อ อุลตร้าแมนชนะนะ สู้ชนะนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนกับว่าสุดท้ายอุลตร้าแมนพอมีพลังความเชื่อมากพอก็ไปสู้กับก็อดซิลล่าแล้วก็ชนะจริงๆ อะไรเงี้ย คือเราเป็น เราไม่ใช่ซูเปอร์แมนที่เราจะต้องไปลุย เราไม่ใช่ก็อดซิลล่าผู้ที่เจอแต่ความทุกข์ความนะ เราไม่ใช่คนร้ายด้วยอะประมาณเนี้ย เออเราไม่ใช่ว่าคนที่ไม่มีดวงเรื่องดีๆเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่ใช่นะคะ แต่ว่าเราเป็นคนที่อยู่รอบด้านสถานการณ์คอยเหมือนเป็นคนออกอยู่นอกเขตอะเหมือนกฎแรงดึงดูดก็คือคุณไม่ใช่คนเล่น แต่คุณเป็นคนอยู่ข้างนอกคอยให้กำลังใจคอยมีความเชื่อ แต่จะไม่กังวลจะไม่ไปคิดมากนะคะ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายมันจะมีเหตุการณ์หนทางที่จะเกิดขึ้นเอง แล้วก็ไพ่ใบที่สี่ก็คือ ดีท็อกซ์ นะ เลขสามเหมือนกับคุณต้องปล่อยวางความคาดหวังแล้วก็ ลองสร้างความคิดใหม่ ปล่อยให้เป็นความเชื่อไปค่ะ ปล่อยให้เป็นความเชื่อให้มันความคิดใหม่เหมือนกับ คุณต้องมีความเชื่อในโชคชะตาคุณด้วยว่าโชคชะตาคุณก็มีเรื่องราวดีๆรออยู่เนี่ยแหละ บางทีเราอาจจะเจอเรื่องแย่ๆนะคะ เรื่องแย่ๆมาเยอะอะไรเงี้ย เจอเรื่องราวแย่ๆ เจอเหตุการณ์แย่ๆ ไม่ว่าจะด้านการงานความรัก บางทีรู้สึกว่าโชคชะตาเนี่ย ไม่ ไม่รักเราเลย ไม่ชอบเราเลย ไม่เป็นใจให้กับเราเลย อะไรอย่างงี้ก็ตามนะ แต่ว่าคุณก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ ละทิ้งความคิดพวกนั้น อย่าไปอยู่กับอดีต อย่าไปอยู่ในอนาคต ให้คุณอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดนะคะ ถ้าอยากจะให้กฎแรงดึงดูด ดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต บางทีอาจจะเป็นช่วงจังหวะของคุณหรือเปล่า บางคนเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วง ยี่สิบ สามสิบ แล้วรู้สึกแย่อะไรเงี้ย คุณก็อาจจะดวงคุณอาจจะไปดีตอนช่วงคุณ สามสิบ หรือ สี่สิบ ก็ได้ บางคนถ้า ยี่สิบ เนี่ย ดวงคุณอาจจะดีตอน สามสิบ บางคนเนี่ย สามสิบ คุณดวงคุณอาจจะไปดีตอน สี่สิบ บางคน สี่สิบ ก็อาจจะไปดีตอน ห้าสิบ ก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งน้อยใจ อย่าเพิ่งท้อแท้ ถ้าดูอุลตร้าแมนเวลาต่อสู้นี่ก็คือมีล้ม มีโดนเตะ มีแบบ มีเหมือนจะไม่รอดแล้วนะ แต่สุดท้ายก็รอดค่ะ มันจะเหมือนกันเลย การที่มองเห็นภาพจินตนาการแบบนั้นนะ คือมันจะคล้ายๆสเต็ปนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ อย่าหมดหวังเด็ดขาดนะคะ อย่าหมดหวัง อย่าท้อ เอ่อ มีกำลังใจ จินตนาการที่ดี มองการไกล มอง มองหาความสุขไปเรื่อยๆค่ะ แล้วคุณเหมือนกับคล้ายๆว่าคุณมองหาความสุข มองหาแสงสว่าง แล้วคุณเดินไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มี เอ่อ ไม่ ไม่คาดหวังอะไร และไม่หมดหวังเนี่ย คุณจะได้เจอแน่นอน ประมาณนี้นะคะ ไพ่อันนี้นะ ก็จะมาบอกว่า remember your angel are always there to guide you นะคะ ก็คือ นางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาของคุณนะคะ บรรพบุรุษคุณนะ ที่ล่วงลับไปแล้วก็คอยนำทางคุณอยู่ตลอด แต่บางทีถ้าคุณไม่ยอมปล่อยวาง ไม่ แล้วไปคาดหวังอะไรมากอะ คุณจะไม่เห็นกับ outcome คุณจะไม่เห็นกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นระยะใกล้ แต่คุณ สิ่งที่คุณต้องการเนี่ย มันอาจจะระยะไกลก็ได้นะคะ จะทำให้คุณแบบ จริงๆแล้วไม่ใช่หรอก มันจะทำให้คุณไม่มีความสุข แล้วก็เหมือนใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างความ อย่างมีความทุกข์ อย่างโศกเศร้า อย่างเสียใจ ทั้งๆที่คุณควรจะใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างสนุกสนาน มีความสุข และไม่ไปคิดอะไรนะคะ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ คุณได้ตั้งสี่ใบนะ จะเป็นเหมือนกับช่วงโควิดก็อยากจะมาดึงไพ่ว่า มีอาหารอะไรเกี่ยวกับการกินโดยตรงนะ ที่คุณควรจะโฟกัสและควรจะตัดออกไปบ้างนะคะ เพราะว่าพูดถึง ดีท็อกซ์ นะคะ ค่อนข้างจะตอบโจทย์กับกองคุณมากที่สุดเลยนะ บางทีการกินอาหารที่มีประโยชน์อาจจะให้พลังงานในการ เอ่อ ให้เหมือนกับร่างกายเรารู้สึกดี คุณก็ยังอาจจะมีกำลังใจในการใช้ชีวิตอยู่ต่อ เหมือนกับใช้ชีวิตในทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ย คือไม่เครียดมาก ไม่กังวลมาก แล้วก็อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แครอทนะคะ อืม อาหารจีน Chinese food นะคะ จะเป็นพวกแนวแบบสั่งกลับบ้าน อาหารกระป๋อง โอ้โห ช่วงนี้คุณอาจจะกินพวกอะไรก็ได้เยอะไปหรือเปล่านะคะ อย่างเช่น อ่า อาหารเซเว่น อาหาร เอ่อ สั่งจาก Grab Food Panda Line Man อะไรก็ว่าไปนะ คุณสั่ง Delivery มากเกินไปหรือเปล่านะคะ คุณเห็นแก่ความสะดวกสบายหรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ โดยเฉพาะใครที่กินอาหารสำเร็จรูปมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นมาม่า หรือพวก อาหารอัดกระป๋อง อาหารสำเร็จรูปอะไรก็ว่าไปที่ ที่แบบว่าบางทีมันเหมือนกับ พวกปลากระป๋องทูน่าอะไรเงี้ย กระป๋องอะไรเงี้ย มันก็คือมันแช่อยู่ในกระป๋องไว้นาน แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะแบบสั่งอาหาร แบบว่าเหมือนดูเหมือนจะมีประโยชน์นะ ซูชิ แล้วก็พวกข้าวอะไรเงี้ย คือยังไงก็ตามใครที่คิดว่าฉันสั่งซูชิมากินอย่างน้อยก็มีประโยชน์มีโปรตีนครบอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เทวดาประจำตัวคุณบอกว่ายังไงก็ควรจะทำกินเอง แครอทดีสุดค่ะ อาหารจากธรรมชาติดีสุด ยังไงก็คือแบบไม่ว่าคุณจะสั่ง healthy มากแค่ไหนนะ อย่างเช่นซูชิอย่างเงี้ย ข้าวปั้นซูชิอะไรก็ตามนะ มันก็ยังมีอาจจะใส่สารพวกสารที่ทำให้อยู่ได้นานหรืออะไร คุณไม่รู้หรอกว่าเขาใส่อะไรลงไปอะนะ นอกเหนือจาก label ที่มันอยู่ข้างนอกนะคะ แต่ว่าการที่คุณทำกินเองเนี่ยจะชัวร์ที่สุดนะ การที่คุณทำกินเองและใส่ใจ การที่คุณทำกินเองและใส่ใจในอาหารการกินให้กับตัวเองมากขึ้น อาจจะช่วยเรื่องการดึงดูดให้ ให้ ให้เร็วขึ้นได้ด้วยนะ ลองเปลี่ยนมาทำอาหารกินเอง เลิกสั่งนะคะ เลิกสั่ง เลิก เลิกใช้บริการจาก Delivery ไปก่อนนะคะ ถ้าอยากจะรักตัวเองนะ ลอง ลองงดไปก่อน แล้วก็นานๆทีได้ แต่ว่าช่วงนี้คุณควรจะ ช่วงนี้เป็นพิเศษตอนที่คุณมาเจอคลิป คุณควรจะกินให้มันเฮลตี้เข้าไว้ ทำเอง ทำเองสะอาดกว่า เพราะเราเป็นคนล้าง เราเป็นคนทำ เรารู้ว่ายังไง บางทีเอาตรงๆนะ ไม่รู้ทำไมเห็นภาพนี้ บางทีคุณไม่รู้หรอกเขาทำตกไปแล้วเก็บ เก็บกลับขึ้นมาหรือเปล่านะ มัน มันมีภาพนี้ขึ้นมาให้นะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ วินาทีนั้นนะ เพราะว่าทำให้แอนนึกถึงเลย เคยมีเพื่อนจีนคนหนึ่งตอนที่อยู่เมืองนอก แล้วเอาลูกอมโกปิโก้ให้เขา ซึ่งตอนนั้นอยู่เมืองนอกมันหายากมากลูกอมนี้ แล้วทุกคนชอบมากค่ะ โกปิโก้กาแฟนะ แล้วก็ให้เขาไปคนละเม็ด เพราะว่ามันเหลือก้อนสุดท้าย แล้วทีเนี้ยไอ้คนจีนคนเนี้ยมันทำหล่น มันแกะแล้วมันหล่น แล้วแบบว่าเป็นรุ่นพี่แอนด้วยนะ แล้วแบบว่าคือแบบพอเขาทำตกปุ๊บ เขารีบเก็บขึ้นมากิน เขาบอกไม่เป็นไร เขา เขานับเหมือนมัน มันเป็นเล่นมุกแบบว่าสามวิยังกินได้อยู่อะไรประมาณเนี้ย หนึ่งสองสามกินได้อยู่ไม่เป็นไร เขายังเร็วอยู่ เชื้อโรคไม่เข้าอะไรเงี้ย แต่แบบว่าเออ มันไม่ใช่แล้วแหละ <laughs> คือคือแบบบางทีมันก็ไม่ได้ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าอยากจะให้คุณทำกินเอง คุณชัวร์กว่า คุณเห็นทุกอย่าง คุณเห็นทุกขบวนการ คุณไม่รู้หรอกว่าการทำพวกอาหารพวกนี้มันจะดีมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าคือนานๆทีจังหวะฉุกเฉินเนี่ยได้ไม่มีปัญหาค่ะ แต่บางทีถ้าเกิดดูสภาพคุณด้วยว่าคุณน่ะมีเวลาแล้ว แล้วคุณแบบจริงๆคุณจะทำก็ทำได้ แต่คุณขี้เกียจหรือคุณอะไรเนี่ยนะคะ เลิก lazy เลิกขี้เกียจหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้นจะช่วยกดแรงดึงดูดได้ด้วยนะ โดยเฉพาะการกินสำคัญมากเลยกองสามเนี่ยนะคะ ลองดูแล้วก็ดีท็อกเนี่ยก็อย่างที่บอกบางทีคุณต้องกินผักผลไม้เป็นการดีท็อกนะ คุณอาจจะกินอาหารแบบกินข้าวกินอะไรทั่วไป คุณกินมากมายหลายอย่างนานแล้วบางทีต้องกินดีท็อกก็คือช่วงดีท็อกเราจะเป็นเหมือนกับเราจะกินผักผลไม้เยอะหรืออาจจะแบบบางคนที่ทำดีท็อกก็คือกินน้ำผักเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยไปเลยอะไรเงี้ยนะคะแนวนั้นนะแต่ไม่ได้ให้คุณแบบว่าหักดิบขนาดนั้นนะค่อยๆฝึกค่อยๆทำเหมือนกับหาพวกธรรมชาติหาพวกของที่เราทำเองได้เนี่ยใส่ในร่างกายเราบ้างจะดีมากเลยนะคะก็ประมาณนี้นะลองดูเอาไปปรับเปลี่ยนดูเองนะใครถนัดแบบไหนยังไงนะคะลองดู ก็เป็นการอ่าน General โดยรวมอยากจะแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star เก้าเก้าเก้า นะคะจะชัวร์กว่าชัดเจนกว่าเป็นดวงของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยตรงนะคะจะแม่นยำกว่าแน่นอน นะคะแล้วก็ถามได้ทุกเรื่องไม่ซีเรียสนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเป็นกำลังใจให้กับคนกองที่สามมากๆนะคะใส่ใจการกินนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้จะได้แบบไม่เป็นโรคเป็นภัยเป็นอะไรกันง่ายๆนะคะโอเคนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้